ใครที่แต่งหน้าแล้วเมคอัพเป็นคราบไม่ติดผิว เป็นเพราะผิวของเราแห้งขาดน้ำมากๆนั่นเอง ไม่ต้องกังวลเรามีตัวช่วยทำความสะอาดผิวหน้าที่อ่อนโยนและช่วยล้างเมคอัพได้ในขั้นตอนเดียว UBiofresh Gentle Cleanser Gel with Makeup Removal เป็นเจลทำความสะอาดผิวหน้าที่มีสารสกัดจากหอย Sophora angustifolia สารสกัดจากดอกเก๊กฮวย และแลคโตบาซิลลัสที่ช่วยในการปลอบประโลมผิว ยังเป็นเจลล้างหน้าที่มีกระบวนการฟื้นฟูผิว เติมน้ำให้ผิวชุ่มชื้นตลอดทั้งวันด้วย นวดเบาๆทั่วบริเวณใบหน้า และรอบดวงตาได้อย่างอ่อนโยน โดยไม่รู้สึกระคายเคืองเลย ลบเมคอัพออกได้ดี แถมไม่ทำให้ผิวตึง ขจัดสิ่งสกปรกได้ล้ำลึกถึงรูขุมขน หลังล้างหน้าเสร็จผิวดูสะอาดชุ่มชื้น อิ่มฟูขึ้นมาก บอกเลยใช้ตัวนี้หน้าไม่แห้งตึงแถมยังแต่งหน้าติดทนอีกด้วย และเขายังมีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ของทางแบรนด์ที่สารสกัดแบรนด์อื่นไม่มี เรียกว่า AABNDL เป็นโปรไบโอติกทางชีวภาพที่ล้ำลึกดูแลผิวเราได้อย่างอ่อนโยน